โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นตรงนี้นะ ก็คือ โอ้ย วินวิใช้ได้มากเลย โอ้โห เฮ้ยทุกคน เดินขึ้นเลยแล้วก็ลงตรงนี้แล้ว หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้ย ทุกคนเสียวมาก เสียวมาก เสียวมาก โอ้ย โอ้โห ดูมัน ดูมัน โอ้โห โอ้โห เร็ว เร็วมาก สั่นเลย โอ้ โน บ้านผีสิง โอ้โห โอ้โห เข้ารู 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 โอ้โห